ลา ลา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  เดี๋ยวพ่อจะให้ลงมาแม่ สบาย โอ้ย ใหญ่เท่าใดถึงว่ายากเอ่ยแม่นบ่ เอ้าสั้นตัว Good girl sit down. โอ้ นั่งเมืองดัดดี้ฮดพัก เย็นสบาย เย็นสบายสบาย โอ้ No no บ่หม่นเขาได้ Sit down sit down ที่รัก sit down sit down นะจ๊ะอ๋อ โอ้หน้าตีมาเนี่ยกินแล้วนอน กินแล้วนอนนอนแล้วก็กิน กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน บ่เฮ็ดบ่สร้างมีแต่กิน แล้วก็นอน เหี่ยวแล้วต้น มะเขือ เอามะเขือโอ้อิ่มแฮง มันสบายเนาะเป็นหมาเป็นแมวบ้านนี้สบายเนาะมันอิ่มแฮง อิ่มขนาดนั้นเลยหรือ เฮ้ย เฮ้ย เอื้อไม่มูฟังว่ามีมารยาทเลยยินบอกหืม ซอเรนบอกมันเป็นเรื่องของธรรมชาติบอก <laughs> โอ้มะเขืออ่อนๆเดี๋ยวจังหน่อยฮดกับแม่ฮดน้ำมันงามๆกับแม่
เอาแล้วแม่นี่
จังสองสามหน่วยไปกัดกินกับอัน
เอา มีตัดเด้อตัดเด้อ
สมพักข่อยว้าย
โอ้ในตัวนี้ก็ใหญ่แล้วนี่
มากินนวลอ่อนอ่อ
เอาไว้เฮ็ด
ใหญ่หลาย
บนคือว่าปลากินแน่
ใหญ่หลาย ใหญ่หลายเกินไปไหม คนบ่มีเวียกมีงานก็สิมาไล่สดไล่แรงประมาณนี้เนาะ <laughs> ไล่สดไล่แรงไล่เศร้าไล่แรง <laughs> คนบ่มีเวียกมีงาน อ๋อ มาไล่เศร้าไล่แรงไร้สาระไปวันๆแม่นบ่ ขี้เด้อแม่ขี้เด้อนักสปายสปาย คุณเสียงรถไฟเป๊บ มามันทันเด้อว่าทันนี่ป้าได้ว่าตีฮะ เป๊บเป๊บอย่างนั้น โอ้ ฮัลโหล สบายดีทุกคน อัปเดตชีวิตสองเฒ่า <laughs> สองเฒ่าบ่มีเวียกมีงาน ไร้สาระไปวันๆ ไร้เซ้าไร้แรง ไร้สาระไปวันๆ ท้องผัว เบิ่งหน้าเมียตอนนี้กับท้องผัว <laughs> อันนั้นสิไปก่อนกัน กินหลายนอนหลาย หน้าตีมะยะอยู่ มึงท้องผัวก็พอท้องผัว หน้าเมีย <laughs> หน้าเมียกับท้องผัว ตีมะยะอยู่ตอนนี้ โอ้ย สบายดีทุกคน สองเฒ่าอยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือเริ่ม กินหลายนอนหลาย แอวยืดขี้คร้าน ไล่บ่ทันได้ฮ้อนสิไปแล้ว โอ้ย มันฮ้อนหลาย โทรศัพท์จับปั๊บก็สิโอเวอร์ฮีทแล้ว หาก็ไล่แล้วก็สิไปแล้วว่าโทรศัพท์เนาะ ง่าย ง่าย ฮดแต่มะเขือก็พอ <laughs> เฮ็ดหน้านิ่งๆ สิฮดกันเว้ย เชือดนิ่มๆ ว่าสิวะ ฮะ เชือดนิ่มๆ ว่า <laughs> ปิ่นลงขวางลงขวาง จับน้ำแล้วปิ่นลงขวางลงขวางอยู่ ตื่นเฮ้ย ฮ้อนหลายเพิ่นจนเหี่ยว นี่หน่วยนี้เป็นตาแซ่บ
โอ้ย ก็ส่ำนั้น
ว้า มากินสดๆ เอาไปสองสามหน่วยพอกินได้พอ บ่ปิดไปหลาย ไปกัดกินกับส้มปลาข่อย ตาแซ่บ บ่ตุ้ยบ่ทน คือหาแต่แนวกินก็น้ำลายไหลว่าท่าละ สบาย บ่ไปเล่นกับหมู่ได้ติดแม่แท้ๆ เจ้า พุ่นน่ะ เอ้า อารมณ์ด่ากันหรือเธอ พุ่น ย้านน้ำเด้อเพิ่น หมู่เขาเล่นน้ำเปียกบักงอกบักเปื้อนพุ่นน่ะ นางสปายย้านน้ำ โครี่กับเฟอร์รารี่มันเล่นน้ำจนเปียก จนเล่นน้ำเกือกตมจนแลมแอม พวกตัวขาว นางตัวดำๆ นี่พัดย้านน้ำ ย้านเปื้อน
เอาลูก
แอดหยังกับข่อย อุ้ย ควันเนาะ นั่นน่ะ ความฮ้อน มื้อนี้ 103 ฟาเรนไฮต์ ความฮ้อน หดน้ำถืกดินถืกหญ้าก็จนอายคิวทวนขึ้นมาโลดได้เนี่ย เอ้ย ผักเขามีโอกาสได้ขึ้นได้งาม